เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่ากล่าวว่าเรื่องโลกิยธรรมไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรครับ
นี่เขาว่าถ้าเรื่องโลกียธรรมแล้วเราเป็นผู้กล่าวว่าไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า ข้อนี้ต้องอ้างหลักฐานประจักษ์พยานที่มีอยู่ทั่วๆไปที่ได้พิมพ์ขึ้นเป็นเล่มหนังสือ หลายร้อยเล่มแล้วไปดูเปิดดูได้พูดอย่างนี้ที่ไหน เรื่องโลกียธรรมนั่น ถ้ามีแง่พูดก็พูดว่ามันเป็นของ คนด้อยปัญญาก่อนพุทธกาลพูดกันอยู่ก่อนพุทธกาลเรื่องโลกียธรรมทั้งหลายเนี่ยเขาพูดกันอยู่แล้วก่อนพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่เกิด นี่พอพระพุทธเจ้าท่านเกิดขึ้น จะทำอย่างไรอ่ะเมื่อเขาเชื่อกันอยู่อย่างนั้นแล้วท่านก็ต้องพูดให้ดีที่สุด ที่จะให้ได้ประโยชน์แก่คนเหล่านั้น จะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเมื่อพอพระเจ้าเกิดขึ้นมาเขาคนเขาเชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์อย่างนั้นอยู่แล้วเชื่อใจตัวเด็ดขาดอย่างนั้นอยู่แล้วตามแบบของโลกียธรรม ท่านจะทำอย่างไร ท่านจะไปยกเลิกหมดมันจะได้มันก็ไปหาเรื่องทะเลาะกัน ท่านก็มีวิธีที่ฉลาดกว่า คือผสมรอยเข้าไปเลยว่าเมื่อแกต้องการสวรรค์อย่างนั้นแกต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อแกไม่ต้องการจะตกนรกอย่างนั้นแกต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ ที่มันสำคัญที่สุดก็คือเรื่องตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตน เมื่อพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาในโลก ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้นคนทุกคนในสมัยนั้นน่ะมันเชื่อเรื่องมีตัวตนอยู่ทั้งนั้น หรือที่เป็นส่วนน้อยก็เชื่อไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ที่มันเชื่อกันอยู่เป็นพื้นฐานแน่นแฟ้นก็เชื่อว่ามีตัวตนมีอัตตามี ต่ำๆมีสูงสุดเป็นปรมะอัตตาเป็นปรมาตมันเขาสอนกันอยู่อย่างนั้นที่เรียกว่ายุคอุปนิษัท พระพุทธเจ้าก็ได้เกิดขึ้นในยุคอุปนิษัท ที่เขาสอนเรื่องมีตัวตนกันอยู่อย่างนั้นและท่านจะทำอย่างไร ท่านจะมาเลิกว่าผิดถูกยกเลิกผิดใช่ไม่ได้ยกเลิกหมดนี้ก็ทำไม่ได้ละมันทำไม่ได้ทำกับคนบ้าทั้งทั้งโลกยังทำไม่ได้ ท่านก็ต้องบอกไปตามเรื่อง ที่มันจะเข้ารูปกันได้ คือท่านถ้าท่านถือว่ามีตัวตนเป็นของท่านมีตัวตนเป็นที่รักมีตัวตนเป็นที่พึ่งของตนแล้วท่านจงทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สิ ตนมันจะได้เป็นที่พึ่งแก่ตน แต่ว่าฉันน่ะอยากจะพูดว่าตนมันไม่มีและอะไรของตนมันจะมีมาแต่ไหน ถ้าคืนมีตัวตน มันก็ ไม่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ มันควรจะดูขึ้นไปอีกระดับหนึ่งว่ามันไม่มีตัวตน ไอ้ที่เราเรียกกันว่าตัวตนนั้นมันเป็นความคิดผิดนึกขึ้นมาเองว่าเป็นตัวตน ท่านจึงสอนเรื่องไม่มีตัวตนได้แก่คนบางคนเท่านั้นแหละ ท่านตรัสรู้ใหม่ๆแล้วท้อพระทัยว่าไม่สอนว่าเรื่องนี้มันไม่มีใครเข้าใจแน่เรื่องไม่มีตัวตนนี่ไม่มีไม่มีใครเข้าใจ แต่แล้วท่านก็มาเหลียวพระทัยว่าโอ้มันอาจจะมีคนบางคนเข้าใจเอาก็ยอมสอน แล้วก็สอนมาด้วยความยากลำบากที่จะสอนไม่มีตัวตน มันสอนได้แต่พวกบุคคลที่มันมีตัวตน อย่างเอื้อมระอาอยากจะ เหวี่ยงทิ้งอยู่แล้วทั้งนั้นนะ คือสอนปัญญาชนฤาษีมุนีที่เป็นปัญญาชนที่จะพอเข้าใจเรื่องนี้ได้ ส่วนประชาชนก็ต้องมีตัวตนไปก่อน นั้นท่านก็สอนไอ้โลกียธรรมสำหรับคนที่มีตัวตนไปก่อน นั้นเราจึงพบคำสอนในพระพุทธศาสนา ในชั้นคิหิปฏิบัตินะมีอยู่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดก็คือไอ้สิงคาโลวาทสูตรในทีฆนิกายนะฮะไปดูเรื่องโลกียธรรมเรื่อง สำหรับผู้มีตัวตน จึงขอบอกกล่าวซะเลยว่าหากขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยรู้เสียด้วยนะอย่าพูดเรื่องนี้ผิดๆนะ คือพระพุทธเจ้าท่านสอนทั้งอย่างมีตัวตนและอย่างไม่ไม่ใช่ตัวตนท่านสอนทั้งสองอย่าง อย่าว่าท่านสอนเพียงอย่างเดียว มันจำเป็นที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่ามนุษย์ทั้งหลายมันมีตัวตนอยู่โดยธรรมชาติ มันยึดถือตัวตนอยู่โดยธรรมชาติแล้วคำสอนของศาสนาอื่นๆก่อนพระพุทธเจ้าก็ สอนว่ามีตัวตนจนคนมันมีตัวตนแน่นแฟ้น พระเจ้าเกิดขึ้นมาจะสอนเรื่องไม่ใช่ตัวตนนี่มันก็ลำบากแต่ท่านก็สอนจนได้ จนประสบความสำเร็จ ปัญหานี้เกี่ยวกับเมืองไทยด้วยเมืองไทยเนี่ยนี่ก็เหมือนกันแหละ ก่อนพุทธศาสนาเข้ามาถึงแผ่นดินนี้เนี่ยพวกพวกฮินดูพวกพราหมณ์เขาก็มาสอน เรื่องตัวตนเขามาสอนอยู่ก่อน มาจากอินเดียก่อนพุทธศาสนามาสอนเรื่องตัวตนตามแบบของอุปนิษัทฝังจิตใจของประชาชนในถิ่นนี้ เรื่องมีตัวตนเวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว และโดยสัญชาตญาณแท้ๆของมนุษย์เรามันก็รู้สึกเป็นมีตัวตนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาสอนง่ายเขาสอนได้เปรียบ เขาสอนฝังแน่น ประชาชนในแผ่นดินนี้ถือลัทธิมีตัวตนตามแบบศาสนาพราหมณ์ อยู่อย่างแน่นแฟ้น พอพุทธศาสนามาถึงแผ่นดินนี้จะมาสอนเรื่องไม่มีตัวตนนี่มันต้องต่อสู้กันอย่างยิ่ง ต้องมีปาฏิหาริย์กันมากมายปราบผีปราบยักษ์ไอ้ท่านท่านใช้คำว่าอย่างนั้น กว่าจะสำเร็จเป็นร่องรอยเป็นรูปรอยของพุทธศาสนาว่าไม่มีตัวตนได้นี่ลำบากมาก ทีนี้คนธรรมดาสามัญก็มีตัวตนติดมาในสันดานจนกระทั่งบัดนี้วันนี้ประชาชนพื้นฐานมันมีตัวตนทั้งนั้น นั้นเขาก็รับเอาคำสั่งสอนส่วนนั้นส่วนที่ว่ามีตัวตนนั้นไป ก็เรียกว่าพุทธศาสนาก็มีให้ ทั้งคำสอนระดับโลกียธรรมก็เป็นพุทธศาสนาที่จำเป็นจะต้องสอนอย่างมีตัวตน ที่ผู้ใดมีปัญญาหากเข้าถึงระดับสูงก็รู้เรื่องอนัตตาไม่ใช่ตัวตนก็เป็นโลกุตตรธรรม นั่นเราจึงมีให้ทั้งโลกียธรรมและโลกุตตรธรรม เราจึงมีให้ทั้งแก่คนที่ยึดถือตัวตนและคนที่ไม่อยากจะยึดถือตัวตน นั่นไปบอกคนที่เขายังไม่รู้ว่าพุทธศาสนาเนี่ยสอนทั้งอย่างมีตัวตน และสอนทั้งอย่างที่ไม่มีตัวตน เทเว้นบาปทำบุญเวียนว่ายตายเกิดอย่างดีนี่มันมีตัวตน ถ้ามันเอื้อมระอาที่เวียนว่ายตายเกิดแล้วก็มาเรียนเรื่องไม่มีตัวตนก็จะเป็นพระนิพพาน นี่ความสมบูรณ์ที่สุดของพรหมจรรย์ในพุทธศาสนาสมบูรณ์ที่สุด คือทั้งอย่างมีตัวตนและอย่างไม่มีตัวตน เรื่องโลกียธรรมมันก็เป็นไปตามแบบตัวตนเรื่องโลกุตตรธรรมก็เป็นไปตามแบบของไม่ใช่ตัวตน เราต้องสอนกันทั้งสองแบบ อาตมาก็พยายามให้ดีที่สุดทั้งสองแบบ ก็ปรากฏอยู่ใน หลักฐานเอกสารทั้งหลายที่ได้พิมพ์ขึ้นแล้วจำนวนมากมาย แต่อยากจะบอกว่าเรื่องโลกียธรรมเนี่ยสอนกันอยู่ก่อนพระพุทธเจ้า จะจะถือว่าไม่ใช่ของพระพุทธเจ้า มาก่อนก็ได้ แต่เมื่อพระพุทธเจ้าท่านมาบังเกิดขึ้นในหมู่คนเช่นนี้ท่านก็จะต้องสอนไปตามสมควร เมื่อคนมันยังถึงโลกุตระไม่ได้ก็ต้องสอนโลกียะกันไปก่อน เราก็ไม่ได้ ประณามตำหนิตีเตียนในคำสอนชนิดที่เป็นโลกียะเลย จำเป็นที่ต้องทำกันไปก่อนสำหรับคนที่มีตัวตนจนกว่าเขาจะอยากเลิกตัวตน จึงจะสอนโลกุตตรธรรม